สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆอืมค่ะมาตามคุณแม่วันที่แปดเนาะ
เออ สดๆร้อนๆเลยยังว่า จ้า
ฝันแนวใดนอ
แม่ฝันว่าอันยังได้แก้ความฝันให้พ่ออ้วนฟังอยู่ว่ะ
ค่ะ
โอ้ยพ่ออ้วนคอยแล้วบ่อุ้ยแม่ว่าน้อบาปะบามีผู้หญิงผู้หนึ่งบาเล่านั่นสิให้อันมามาหักเฮา
ค่ะ
มาหักเฮาบานี่สิเอาเฮานั่นไปให้แต่งงานกับลูกชายเรา
อ๋อค่ะ
เรามีลูกชายนั่นสองคนผู้หนึ่งน่ะเอาเมียแล้วแต่งงานแล้วยังอีกหมู่ผู้หนึ่ง
ค่ะ
เล่าว่าเรามีลูกชายสองคน
ค่ะ
นั่นก็ยังว่าบาดนี่ว่าอันกูนั่นสิพานั่นอันอันโตน่ะไปเพิ่นว่าไปกรุงเทพเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยสิไปจังไดล่ะบาดนี่ไปเฮาฮักโตว่าซั่นว่า
ค่ะ
อีหล่าแม่นี่ฮักเจ้าว่าซั่นว่า
อืม
เอ้าเฮานี่สิเอาโตนี่ไปให้แต่งงานกับลูกชายเฮาเล่าว่าจังซี่เด้
โอ้
อันแม่ใหญ่นั่น
ค่ะ
อายุเราก็สิประมาณอันสิประมาณเจ็ดสิบพู้นล่ะ
อืม
แต่ว่าเราเฒ่าแห้งใด
ค่ะ
หัวหัวเราจนขาวจุนพูน
หัวงอกเลย
หัวงอกเลย
อืม
เออคนนั้นคนอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
คนนั้น
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพบ่
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
อืม
บาดนี้เฮาก็ไปนำเล่าขึ้นรถนำเล่าว่าจังซั่นซะแต่ว่ารถนั่นเฮาเฮาบ่เห็นนั่นป้ายทะเบียนเฮาฮู้ว่าเฮาขี่รถอยู่
ฮู้ว่าไปนำเขา
ไปนำเขา
อืมจั่งใดอีกบัดนี้
บาดนี้ไปบาดนี้เฮาก็อันไปเห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งบาดนี้โอ้ยลูกเพิ่นบ่ก็เลยว่าจังใดจังสิเอามาอันมาแต่งงานกับลูกชายเพิ่นน้อบาดนี้คือเป็นจังซี่ว่าจังซี่นะบาดนี้เฮาก็ไปบาดเฮาก็เลยไปอุ้มเอาน้อยๆหั่นนะมาใส่ตักเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกะอันลูกชายเฮาก็มาดอกเพิ่นว่าจังสิได้แต่งงานเพิ่นว่า
อืม
สิได้แต่งงานกับหมอนั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เฮานั่นอยากได้ลูกเพิ่นว่าอยากได้หลานเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เฒ่าแม่ใหญ่นั่น
ค่ะ
เฮาก็เลยไปบาดเฮาก็แนมเห็นเพิ่นเพิ่นละหัวยุ่มยุ่มใส่เฮาคนน่ะสูงขาวคือกันกับฝรั่งนี่เด้อ
ผู้บ่าวนั่นบ่
เออผู้บ่าว
อืม
สูงขาวงามขนาดกันยังว่า
ค่ะ
คนคนนั้นโอ้ยงางามแห้ง
อืม
บาดในหน้าตาก็ดีแห้ง
ค่ะ
บาดเฮาก็เลยอันเอาเอาหน่อยๆนั่นล่ะอันน้อยๆอันเด็กน้อยนะว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
ซ้ำน้องแม่นนี่ล่ะสิประมาณนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
น้องแม่นนี่ก็อันอายุมันก็คันซ้ำน้องแม่นนี่มันก็ได้อยู่อนุบาลสามเนาะ
ค่ะ
น้องแม่คือคนอนุบาลสามเลย
อืมอนุบาลสามบาดนี้เฮาก็เลยไปบาดเฮาก็ไปหอบเอาเสื้อผ้าน่ะนางหอบเอาหอบเอาเพิ่นว่าอันไปเก็บเสื้อผ้าไว้ในเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวผู้บ่าวเจ้าก็มาว่าซั่นว่า
อืม
ว่าให้เฮาเนาะ
ค่ะ
อันไม่ใหญ่นั่นล่ะเฮาก็เอากระตาผ้าไปกระตากระปะกระตาแบบแบบดำๆมาล่ะ
อืม
แต่ว่ากลมๆเด้กลมๆเฮาก็พาวหิ้วกระตาไปเข้าเฮือนหลังนั่น
ค่ะ
โอ้ยเฮือนเพิ่นมีแต่หลังงามๆเว้ยหลังงามงามมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆสองสามหลัง
อืม
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเพราะว่าเพิ่นรวยแฮงน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นรวยแฮงน่ะเพิ่นอยากได้หลานเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นก็เลยอันให้เฮาน่ะไปแต่งแต่งงานกับลูกชายเลาบาด
อืม
บาดเฮาว่าได้หิ้วกระตาแล้วปุ๊บแล้วเด้เฮาก็ไปเก็บเอาเสื้อผ้าเก็บเอาเสื้อผ้าจักสีแดงจักสีขาวจักสีดำเต็มหอบเอา
อืม
ขึ้นเทิงเฮือนลาวบาดนี้
ค่ะ
ขึ้นเทิงเฮือนลาวบาดเนี่ยมีมีอีนางนั่นว่าอันจักน้อยอ้ายน่ะเพิ่นก็มาตัวว่าซั่นว่ามันว่าผู้หญิงได้นี่เว้าแต่ว่าเฮาบ่ได้อันเฮาบ่เห็นนั่นเฮาบ่เห็นหน้าคนดอกเฮาได้ยินตั้งแต่เสียงคนเว้าผ่านเฮาซื่อๆแต่ว่าแม่ใหญ่น่ะเฮาเห็นอีหลี
อืม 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 ค่ะ อืม
แม่ใหญ่นั่น
ค่ะ
แม่ใหญ่อายุอายุหลายแล้วล่ะแม่ใหญ่น่ะจน
อืมค่ะ
อุ้ยหัวเพิ่นจนขาวว่าจังซั่นจ้ะบ้านนี้แม่ก็เอาอันกระตาไปเก็บเสื้อผ้าใส่เต็มสีแสวสีเหลืองสีดำก็สร้างนะเฮาก็ไปเก็บแม่นบ่
อืม
แต่ว่าอีนางนั่นมันก็เว้าเว้ามาว่าจักน้อยอันอ้ายนั่นเพิ่นก็มาดอกว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นมาหาเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้มาฮอดแล้วว่าโอ้ยแนมเห็นโอ้ยผู้บักใหญ่เพิ่นละว่าสิมานอนนำเฮา
อืม
ผู้นั้นน่ะว่าจังซั่นจ้ะ
ค่ะ
เออผู้นั้นล่ะเพิ่นก็ว่าอันสิมานอนนำเฮา
อืม
อุ้ยเพราะว่าเพิ่นอยากได้ลูกเพิ่นว่า
อืม
แม่ใหญ่นั่นแม่ใหญ่หัวเหงาน่ะขาวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากได้ลูกว่าซั่นเพิ่นอยากได้ลูกผู้ชายเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้อันเฮาก็เลยเก็บอันเสื้อผ้าหน้าแพรใส่กระตาเรียบร้อยก็ไปห้องเนาะไปห้องไปบ้านเพิ่น
อืม ค่ะ
บาดนี้อันก็ว่าอาบน้ำอาบในอิหยังแล้วเรียบร้อยก็ว่าสินอนท่าถ้าแม่ใหญ่น่ะเพิ่นสิมาว่าซั่นสาก็ว่าสิแต่งงาน
ค่ะ
เออแต่งงานกันแน่ว่าอันเพิ่นก็ฮักเฮาเฮาก็ฮักคือกันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะอืม
อืมบาดนี้กำลังว่าสินอนแล้วว่า แม่ใหญ่นั่นมาอันอันอันเสียงคนนั่นว่าเฮ้ยเขาจับอีน้องไม้มาว่าซั่นว่าจับอยู่ไสน้อบาดนี่ตำรวจก็มาเต็มอันอันอันเฮือนคนบาดนี่โอ้ยเฮาเฮ็ดจังไดเอ้ยบาดตำรวจก็พอตำรวจบาดนี่เฮ็ดจังไดเอ้ยบาดไปซ่องนั่นก็ตำรวจไปซ่องนี่ก็ตำรวจอีหลาเอ้ยบาดกูสิเฮ็ดจังไดน้อบาดนี่เขาจับอีหนองไม้ไปไสเอ้ยบาดนี่
อืม อืม
ได้ยินแต่ว่าเขาว่าเขาจับอีหนองไม้ไปสิสิเรียกค่าไถ่แล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ยเฮาแล้วว่าให้ให้
อืม
ให้ว่าซั่นให้จนหูเมื่อ
โอ้อะ
เออ
ตัวเลขนี้ได้แล้วละ
เออ
อืม ถ้าฝันแนวนี้เนาะ
เออ
ค่ะ
ก็ยังว่า
ฝันซ้ำนี่แม่นบ่คะ
เออฝันซ้ำนี่ล่ะอีหล่าจนเฮานี่หูเมื่อจนเฮาให้ให้นำอีน้องไม้
อืม ค่ะ อ่ะ ประเด็นสำคัญเนาะค่ะ
อืม
ถ้าฝันแนวนี้เนาะค่ะ คิดว่าน่าจะบ่ผิดเนาะค่ะ อายุก็พ่อโสเกิดของคุณแม่
แจ๋วเลยแม่นแล้วเออ
ค่ะ อายุของคุณแม่นี่จักปี
เออ ก็ยังว่ามันอันอันหกสิบสามหกสิบสี่ที่บาทเนี่ย
หกสิบสามเต็มย่างหกสิบสี่เนาะ
เออ แม
เกิ่ดพ่อส
น พศอันศูนย์ศูนย์ห้าเฮาเกิดวันที่วันที่ยี่สิบเมษาเป๊ะเลย
ยี่สิบเมษาเนาะค่ะเกิดพศศูนย์ห้า
แม่นเออ แม่น
แสดงว่าหกสิบสี่นี่ก็บ่ทันได้เต็มเนาะ
บ่
เพราะว่าถ้าเต็มต้องวันที่ยี่สิบเมษาเนาะจังสิเต็ม
จ้าแม่น
แต่ว่าก็ย่างเข้ามาใกล้แล้วเนาะค่ะ
จ้าแม่น
ใกล้แล้วก็เอาหกสิบสามเต็มย่างหกสิบสี่เนาะค่ะ แล้วก็พ่อสอเกิดคือศูนย์ห้าเนาะค่ะ
จ้า แม่น
เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะบ่ต้องบ่ต้อง
บ่ต้องเอาไสเลย
ค่ะแต่ว่า
เอาตัวนี้
อายุก็แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ฮ้องไห้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อือ
มันมีเด็กน้อยมาเนาะคุณแม่
เออแม่น
มันมีเด็กน้อยมาแกมอาจสิเป็นเลขล่างหรือเลขบนก็ได้เนาะค่ะ
ก็ แม่น
เพราะว่าคุณแม่นี่ได้อุ้มเด็กน้อยเนาะค่ะอุ้มเด็กน้อยมานั่งตักแม่นบ่คะ
แม่น เออแม่น
ค่ะ คุณแม่นี่ตีเป็นน้ำผู้เฒ่าก็ได้หรือน้ำผู้หญิงก็ได้เนาะ
แม่น
ถ้าน้ำผู้หญิงนี่ก็สี่หนึ่งเนาะค่ะ
สี่หนึ่ง
ถ้าน้ำผู้เฒ่านี่ก็เก้าหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
เก้าหนึ่งเออ
ก็อย่าลืมติดสองคุ้มนี่ไปนำเนาะค่ะ
จ้า
นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะคุณแม่
แม่น
ค่ะ ตีเอาแต่ว่าที่แนวทางที่ให้ในงวดนี้ก็สิมี อายุพ่อสอเกิดของคุณแม่เนาะค่ะแล้วก็เลขตีจากฝันเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น จ้าจ้า
ค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นวลสุขูสุคนค่ะ ถ้าให้มากคุณแม่มักตัวใดแห้ง
จ้า หุ้ยแม่แต่มันแม่แม่มักกันอันเลขตัวนี้นะบ่เลขสามตัวนี่แม่มักเก้าสองศูนย์เด้อ
คุณแม่มักเก้าสองศูนย์
มักมักแห้งเพราะว่าแม่สิเอาอะพศเกิดแม่วันที่ยี่สิบเมษา
อืม บ่เป็นพศค่ะ มันเป็นวันที่ค่ะ
โอ้วันที่วันที่เออวันที่
อ่า วันที่เกิดวันที่ยี่สิบเมษาเก้านี่มาแตะไสมาจากผู้เฒ่าบ่
เออ ผู้เฒ่า
อ๋อผู้เฒ่าเนาะค่ะ คุณแม่มัก
ผู้เฒ่าติแม่ว่าเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าแท้ล่ะ
อ่ะสามตัวเนาะค่ะ
นั่นเฒ่าแฮง สามตัว
สามตัวให้เก้าสองศูนย์
แม่น
มักแห้งเนาะค่ะ
มักแฮง
อ่ะแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ อายุของคุณแม่ออกมาแล้วสองงวดเนาะ
จ้า
ค่ะ งวดแรกออกหกสามเนาะค่ะ งวดก่อนนี่ งวดวังหันมาออกสามหก
จ้า จ้า
งวดนี้อาจสิมาหกสี่ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
แม่น
บ่แน่ค่ะอ่ะขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ปังในคลิปนี้แล้วก็งวดนี้ค่ะ ขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่นวลเนาะค่ะ ในงวดนี้แม่นวลนี่เพิ่นฝันว่า มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะค่ะ มาบอกว่าฮักแม่นวลว่าสั่นอยากให้ไปเป็นลูกไผ่เนาะค่ะ อยากให้แม่นวลนี่แต่งงานกับลูกชายเพิ่นว่าสั่นมาหับเอาแม่นวลแม่นวลนี่ก็ไปนำเขาเพิ่นว่าขึ้นรถไปนำเขาแต่บ่ฮู้ป้ายทะเบียนรถเพิ่นว่า เขาสิพาไปกรุงเทพว่าสั่นในความฝันนี่ก็ได้ขึ้นรถไปนำแม่ใหญ่คนนั้นเนาะค่ะ ไปฮอดแล้วว่าสั่นมีเด็กน้อยผู้หนึ่งแล่นมาว่าสั่นแล่นมานั่งตักแม่นวลเนาะค่ะแม่นวลก็ได้อุ้มเอาเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน ละแม่ใหญ่คนที่พาไปนี่ บอกว่าให้ทาอยู่หันละว่าสั่นเดี๋ยวลูกชายก็มาว่าสั่นลูกชายของเพิ่นก็มาเพิ่นว่าค่ะแม่ใหญ่คนนั้นบอกว่าอยากได้เด็กน้อยว่าสั่นอยากได้หลานว่าสั่นอยากให้แม่นวลนี่แต่งงานกับลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ อยากให้มีลูกละเพิ่นสิได้หลานเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่นวลนี่ก็ได้ถ่าว่าสั่นถ่าลูกชายของแม่ใหญ่นี่เนาะค่ะแม่ใหญ่ที่พาไปนี่ถ่าแล้วลูกชายเพิ่นก็เลยปรากฏตัวขึ้นมาเนาะค่ะ แบบหล่อเพิ่นว่าค่ะ เห็นแบบหล่อเพิ่นว่าขาวสูงหล่อแห้งเพิ่นว่าค่ะแม่นวลนี่ก็มักเขาเขาก็มักเพิ่นเพิ่นว่าต่างคนต่างมักกันเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นแม่นวลนี่ก็ไปนอนท่าอยู่เทิงบ้านเนาะค่ะ ว่าสิแต่งงานกันว่าซั่น ลาได้ยินคนเอิ้นเนาะค่ะ คนเว้าว่า มีตำรวจมาจับน้องไม้เพิ่นว่าค่ะน้องไม้นี่เป็นหลานเพิ่นเนาะค่ะ มาจับน้องไม้ว่าซั่นได้ยินจังซั่นแม่นวลฮ้องไห้เสียใจย่านตำรวจจับหลานเนาะค่ะ จนตื่นเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแม่นวลให้แนวทางมากก็คือเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเก้าตีมาจากผู้เฒ่าเพิ่นว่าสองศูนย์นี่เป็นวันที่เกิดเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเลยจับมาใส่กันเป็นเก้าสองศูนย์มักแห้งเน้นเนาะค่ะวงกลมให้ค่ะแล้วก็เก้าหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันเก้าตีมาจากผู้เฒ่าหนึ่งตีมาจากเด็กน้อยเนาะค่ะ เป็นเก้าหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็สี่หนึ่งเนาะค่ะสี่ตีมาจากน้ำของผู้หญิงแม่นวลเองเนาะค่ะหนึ่งนี่ตีมาจากน้ำของเด็กน้อยที่มานั่งตักเนาะค่ะ ตีเป็นสี่หนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อายุของแม่นวลหกสิบสองปีเต็มเนาะค่ะ อย่างหกสิบสามปีที่หกสิบสามนี่เข้ามาเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ทันฮอดวันที่เกิดเนาะค่ะ ยังบ่ทันเต็มเนาะค่ะ เพราะว่าแม่นวลนี่เกิดวันที่ยี่สิบเมษายนเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเมษายนจังสิเต็มหกสิบสามปีเนาะค่ะ อายุแม่นวลที่เว้าอยู่ในคลิปเนาะค่ะ บอกว่า หกสิบสาม ปีเต็มอย่าง หกสิบสี่ อันนั้นคำนวณผิดเนาะค่ะ แต่ที่จริงแล้วอายุของแม่นวลหกสิบสอง ปีเต็มเนาะค่ะ อย่าง หกสิบสาม ปีเนาะค่ะ แม่นวลเกิดพศศูนย์ห้าเนาะค่ะ แล้วก็วันที่เกิดของแม่นวลก็คือวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้าเนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่นวลในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลสุขูสุคนค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ